สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> สวัสดีครับทุกคน วันนี้เรามาขยายหัวเชื้อจุลินทรีย์บาซิลัสพายแก้วครับ นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้ นี่นะครับ นี่ครับคือประโยชน์ของเขาป้องกันและกำจัดเชื้อราตระกูลต่ำที่เกิดกับพืชที่เราปลูกหรือในแปลงเห็ดนะครับ โดยเฉพาะราเขียว <coughs> หากเราใช้ตัวเขาเพียวๆนี่มันมันจะเปลืองมากครับ เราก็เลยนำมาขยายให้มันได้ปริมาณเยอะๆนะครับ วันนี้ผมจะขยายโดยใช้นมโรงเรียนครับ ที่เหลือ ดูสังเกตครับ หมดอายุแล้วนะครับ แต่น้ำนมยังไม่เสียนะครับน้ำนมยังไม่เป็นเม็ดนะครับ ยังไม่เสีย ยังใช้ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมกันนะครับ อันดับแรกเลยก็คือหัวเชื้อครับ หัวเชื้อบาซิลัสพายแก้วครับ หนึ่งร้อยกรัมนะครับ หนึ่งร้อยกรัมครับ แล้วก็นี่ครับตัวที่สองก็คือสมิกไทนะครับใครที่เคยใช้ก็น่าจะรู้ประโยชน์ของเขานะครับ สมิกไทหนึ่งกิโลครับ นี่นะครับ พอดีบวกน้ำหนักของถาดที่ใส่นี่ด้วยนะครับ หนึ่งกิโล น้ำตาลทรายแดงครับ น้ำตาลทรายแดง หนึ่งกิโล อันนี้ผมซื้อมาสองกิโลครับ เอาไว้ขยายครั้งต่อไปกิโลหนึ่งนะครับแล้วก็นม นมที่ผมใช้นมโรงเรียนนะครับ ส่วนมากก็จะใช้นมน้ำเต้าหู้ครับ เพราะมันมีความหวานอยู่ในตัวแล้ว ถ้าเราใช้นมโรงเรียนมันจืดนะครับ เราต้องเพิ่มน้ำตาลทรายเข้าไปนะครับ นี่ครับก็คือส่วนผสมต่างๆนะครับ คือส่วนผสมเขาทั้งหมดนะครับเราใส่ทุกอย่างลงไปพร้อมกันเลยนะครับ หัวเชื้อผงชนิดผงนะครับ แล้วก็สมิกไทน้ำตาลทรายแดงครับ จากส่วนผสมเมื่อกี้เราเทลงไปในถังนี่หมดแล้วนะครับ ต่อไปเราก็มาทำการกวนให้เข้ากันครับ ประมาณสักสิบนาทีครับ คนให้จนละลายนะครับครับ กวนเสร็จแล้วจะถ่ายให้ดูอีกทีนะครับ เราจะต้องมากรองออกอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็นำไปเป่าอากาศครับ อย่างน้อยสามวันครับ เป่าอากาศโดยใช้ใช้ออกซิเจนเป่านะครับ ให้ออกซิเจน สามวันครับ อย่างน้อยนะครับ ถึงจะนำไปใช้ได้ ครับ คนไปเรื่อยๆครับ จนกว่าน้ำตาลทรายแดงจะละลาย จนกว่าสเมกไทต์ ละลายนะครับ เข้ากันดีกับหัวเชื้อแล้วก็น้ำนม ที่เราใส่ครับ ใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ นาทีครับ จนกว่าจะไม่มีเสียงนะครับ เพราะน้ำตาลทรายเขาจะละลายช้ามาก จนกว่าจะไม่มีเสียงคุกคักคุกคักเหมือนอย่างเงี้ยครับ น้ำตาลทรายเขาจะนอนอยู่ข้างล่าง คนไปเรื่อยๆครับ คนเสร็จเราต้องมากรองอีกทีนึง ก่อนที่จะนำไปเป่าอากาศครับ นี่ครับ หลังจากกรองแล้วนะครับ ผมใช้มุ้งเก่าๆนะครับ เอามากรอง นี่คือกากที่เหลือมันนะครับ กากที่เหลือก้นถังนะครับ เราจะได้ที่กรองแล้วอยู่ประมาณนี้ อันนี้เราไม่ได้ทิ้งนะครับ เราจะต้องไปผสมน้ำอีก ยี่สิบ ลิตร กรองอีกทีครับ เอาไปฉีดพ่นได้เลย ใช้ได้เลยนะครับ อันนี้ คือเป็นเชื้อสดนะครับ อาจจะไม่แข็งแรงเหมือนกับเชื้อที่เรา ต้อง หมักไว้นะครับ เชื้อหมักจะแข็งแรงกว่า แต่เชื้อสดก็ใช้ได้ครับ ถ้าเร่งด่วน ดีกว่าเราไปเททิ้งครับ เพราะมันเหลืออยู่ นี่เราจะเอานี่ไปเป่าอากาศไว้นะครับ สามวันครับ หลังจากกรองเสร็จนะครับ เราก็มาเป่าออกซิเจนนะครับ ทิ้งไว้อีกสามวันครับ พร้อมใช้งานครับ สามวันนะครับ สามวันถึงจะใช้งานได้ ออกซิเจนอย่างนี้ครับ เราก็หาฝามาปิดไว้นะครับ กันพวกแมลงลงครับ ปิดไว้ไม่ต้องสนิทนะครับ ปิดไว้สักนิดนึง เผื่อฝุ่นเผื่อตะกอนอะไรลง พวกมดพวกแมลงจะลงนะครับ ทิ้งไว้สามวันครับ แล้วเราก็เอาไปใช้ได้ครับ ประโยชน์ก็คือ ป้องกันและกำจัดเชื้อราครับ ผมใช้อยู่ในสวนหน่อไม้ฝรั่ง ก็ถือว่าได้ผลนะครับ ตัวนี้จะใช้ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้งกำจัด พวกแมลงด้วยนะ พวกแมลง พวกหนอนพวกแมลงด้วยนะครับ ป้องกันและกำจัดหนอนแมลงด้วย รวมถึงเชื้อรานะครับ เชื้อราชั้นต่ำ ที่ก่อให้เกิดโรคแก่พืชต่างๆนะครับ ก็ใช้อยู่ครับ ใช้มาตลอด ก็ถือว่ายัง ถือว่าดีนะครับ ดีเพราะเราใช้พวกนี้เป็นจุลินทรีย์ครับ เป็นสิ่งมีชีวิต ปลอดภัยต่อคนสัตว์เลี้ยง แล้วก็สภาพแวดล้อมนะครับ ผลผลิตที่เราทำ ก็กินได้อย่างปลอดภัยครับ ส่วนดินก็ไม่เสียครับ เกษตรอินทรีย์ก็ต้องทำใจนะครับ ยุ่งยากนิดนึง ถึงจะไม่ให้ผล รวดเร็วเหมือนพวกเคมี แต่เรา ปลอดภัยกว่ากันเยอะครับ ปลอดภัยต่อชีวิตนะ ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อม ปลอดภัยต่อสิ่งต่างๆนะครับ ทั้งผู้บริโภคที่ผลผลิตเราเก็บไปขายนะครับ เราใช้จุลินทรีย์กำจัดจุลินทรีย์ด้วยกันนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม ที่รับชมนะครับ ขอบคุณทุกคนครับ สวัสดีครับ